ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยครับ สวัสดีแล้วสวัสดีอีกครับ สวัสดีกับ ช่องใหม่นะครับ ช่อง โมเมขวานสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ควานเขียวก็อยู่ ข้างบนสิบล้อครับ ควานเขียวก็จะเก็บเบื้องหลัง เก็บเบื้องหน้าเบื้องหลังครับ ณ ตอนนี้อยู่มุมสูงครับ อืม รถสิบล้อ พาช้างกลับบ้านแล้วครับ เป็นบรรยากาศอยู่ข้างบนนะครับ เป็นบรรยากาศอยู่ข้างบนนะครับ ดูน้องมะเมกับไอ้น้องดาวทำทำอะไรกันนะ ต้องขอโทษขออภัยภาพจะสั่นนะครับ ขอโทษขออภัยมากๆเลยครับ ก็ก็ก็โอ้ย นี่ไอ้มุมบนนะครับ มุม มุมสูงนะครับ มุมสูงครับ นี่ครับ มุมสูงครับ ควานเขียวก็เก็บบรรยากาศคลิป ให้ดูนะครับ ให้ชมกันนะครับ ตอนเย็นนอน อืม ขอบคุณมากๆเลยครับ ทุกๆกำลังใจครับ ที่มีส่วนร่วมนะครับ โมเมก็อยู่มุมนะครับ นี่บัวบาน นี่บัวบานครับ รอรับนักท่องเที่ยวที่มาไม่ทันการแสดงครับ มาให้กำลังใจครับ ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ก็ยังมีเรื่อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้พลอยทองก็โอ้โห มุมบนนะครับ นี่คือมุมบนครับ อันนี้พี่อุ้ยครับ พี่อุ้ยก็รอกลับเหมือนกันครับ พี่อุ้ยกับแฟนครับ พี่อุ้ยเสื้อดำครับ นี่พี่อุ้ยเป็นผู้หญิงครับ กับแฟนครับ ก็มาด้วยใจมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ คุณพี่อุ้ยนะครับ นี่ อืม นี่ครับคือพี่ลีครับ พี่ลีก็ โอ้โหท่านก็มาด้วยใจมากๆครับพี่ลีครับความงดงามของท่านนี้โอ้โหควานเขียวไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ พี่ลีมาด้วยใจมากๆครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่ลีสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะครับนี่ครับคือพี่ลีนะครับ อืม อืม ดูโมเมครับดูโมเมอยากเล่นกับน้องครับดูโมเมครับ นี่พลอยทองบัวบานพี่โมเม น้องดาวแล้วก็เลิศรักครับ ตัวมีงานนั่นก็นมเสกนะครับ อืม ครับเบื้องหน้าเบื้องหลังครับตอนนี้ก็จะกลับรอเวลานะครับรอเวลากลับบ้านนะครับ อืมนี่พี่เลครับ เดี๋ยวควานเขียวจะไปถ่ายใกล้ๆนะครับ กำลังดีครับพลอยทองครับ เป็นไงบ้างครับ
สดชื่นแล้วที่ได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้าน
ครับผม ครับสดชื่นนะครับ
แจ่มใส
อืม สนุกไหมครับพ่อลือครับ
สนุก สนุกมาก
ครับผม สนุกมากครับนี่กับพลอยทองนะครับ ไปดูน้ำดาว นี่ครับซุปตา ซุปตาตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับน้อง โบบานถึงกับ โบบานกับน้องดาว อืม ขอบคุณครับนี่หมูดาวครับ
บัวอย่าสายเหลืองมันมีกำลังอยู่
อืม ก็รอครับ เม หนูไม่เหนื่อยบ่ เมจ๋า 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 <laughs> ยังไหวครับ นี่แสนคูณนะครับ นี่เลิศลัก นี่ก็หนุ่มเสกนะครับ อือหือเมย์ก็ยัง โยกแบบสม่ำเสมอครับแรงไม่ตกจริงครับโมเมเนี่ย บัวบาน เมย์ก็เต้นอย่างเดียวครับความสุขของเมย์คือได้เต้น ดนตรีอยู่ในหัวใจ อืม อันนี้บัวบาน
โอ้ได้หลายแต่ว่า
นี่พลอยทองนะครับ น้องดาว รอเวลาครับรอเวลา ดาวนี่ไม่ว่างปากจริงครับน้องดาว ไม่ว่างปากจริงครับน้องดาวเนี่ย ครับขอบคุณมากๆนะครับทุกๆกำลังใจนะครับ ควานเขียวเก็บบรรยากาศให้ชมแบบ โอ้สิบล้อมาแล้วครับโอ้หกล้อมาแล้วครับ อืม มาแล้วนะครับ ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเป็นหนึ่งกำลังใจครับขอบคุณมากๆเลยทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมขวัญสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับ